การที่นาฬิกามีปุ่มแค่ 2 ปุ่ม ปุ่มบนเอาไว้กดเพื่อเลือกเมนู ปุ่มล่างเอาไว้สลับเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆ ข้อมูลสุขภาพของผู้ใช้งานทั้งหมดจะถูกนำมาแสดงผลในรูปแบบกราฟที่อ่านได้ง่ายๆ ซึ่งนาฬิกาสามารถเขียนกราฟบอกเราได้ว่าวันทั้งวันเรามีช่วงเวลาที่นั่งอยู่เฉยๆกี่นาที และ Active เดินไปเดินมากี่นาที เดินไปแล้วทั้งหมดกี่ก้าว เผาผลาญแคลอรี่ไปได้เท่าไหร่ รวมทั้งยังสามารถดูกราฟย้อนหลังวันอื่นๆในสัปดาห์เดียวกันได้ด้วยค่ะ ที่น่าสนใจที่สุดก็เห็นจะเป็นเทคโนโลยีเซ็นเซอร์การวัดอัตราการเต้นของหัวใจ ที่เพียงแค่กดเข้ามาสู่โหมดนี้ปุ๊บ นาฬิกาก็จะสามารถบอกค่ากับเราได้ทันทีภายในเวลาเพียงไม่กี่วินาที แตกต่างกับอุปกรณ์ของค่ายอื่นๆ ที่จะต้องนำนิ้วไปตั้งไว้เฉยๆสักระยะหนึ่งกว่าจะสามารถอ่านค่าได้ค่ะ เมื่อกดเข้าไปที่เมนูไหนแล้วอยากรู้รายละเอียดเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดปุ่มบนสุดที่อยู่ด้านข้างของนาฬิกาเป็นการเลือกเข้าไปดู แต่หากต้องการดูรายละเอียดที่ลึกลงไปกว่านั้นนะคะ ก็จะต้องดูผ่านแอปพลิเคชัน Wellograph ที่ดาวน์โหลดมาติดตั้งไว้ในสมาร์ทโฟนระบบ iOS และ Android ซึ่งหลังจากดาวน์โหลดแล้วก็จะต้อง pair ให้ทั้งนาฬิกาและสมาร์ทโฟนรู้จักกัน